อิหร่านต้องการที่จะตอบโต้นะฮะกับการโจมตีนะครับที่เกิดขึ้นใน อิหร่านนะครับรวมทั้งการโจมตี ทหาร IRGC ของอิหร่านในต่างแดนด้วย ที่ผ่านมาเนี่ยการตอบโต้ของอิหร่านเนี่ยจะเป็นลักษณะ ไม่เปิดเผยในทางอ้อมหรือไปใช้ กลุ่มเครือข่ายนะที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอิหร่านเนี่ยโจมตีแทนปฏิบัติการแทนแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการตอบโต้อย่างเปิดเผยและก็หลายจุด พร้อมกันถามว่าอิหร่านได้อะไรก็คือได้แสดงแสยานุภาพของตัวเองพอสมควร การที่อิหร่านโจมตีเข้าไปในปากีสถานในลักษณะนี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่าเฮ้ย ปากีสถานไม่สามารถที่จะสกัดกั้น การโจมตีของอิหร่านได้ในทำนองเดียวกันการที่ปากีสถาน ยิงเข้าไปในอิหร่านได้เนี่ยมันก็แสดงถึงความหลุดรั่วนะฮะของระบบป้องกันของอิหร่านนะซึ่งศัตรูของอิหร่านก็ต้องประเมินแล้วว่ามันมีช่องว่างตรงนี้อยู่นะอันนี้ก็คือปัญหาที่ผมคิดว่าทั้งสองประเทศเนี่ยต้องคิดหนักเหมือนกัน
ค่ะ อาจารย์คะสถานการณ์ที่ตะวันออกกลางตอนนี้เนี่ยไฮไลท์ดูเหมือนว่าอยู่ที่ปฏิบัติการของอิหร่านนะคะ หลายๆจุดทั้งที่อิรักที่ซีเรีย แล้วก็ล่าสุดที่ปากีสถานที่มีการตอบโต้กันเนี่ยนะคะ อาจารย์เป็นการที่อิหร่านเปิดหน้าแล้วว่าจะเข้ามาร่วมสงคราม หรือว่ามันเป็นการตอบโต้เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์เฉพาะจุดอย่างที่เขาบอกว่าเขาตอบโต้ในพื้นที่ของซีเรีย เพราะว่ากลุ่มไอซิสเนี่ยไประเบิด ในพิธีที่เป็นการรำลึกถึงนายพลสุไลมานีกับอิรักเขาบอกว่าไปมีฐานบัญชาการของกลุ่มมอสซาดที่เป็นสายลับอิสราเอล กับปากีสถานเขาบอกว่าเขาต้องการจะโจมตีไปที่กลุ่มติดอาวุธจาอิดอัลอัดนะคะที่มีปัญหาความขัดแย้งกันมานานแล้ว มันเป็นเหตุการณ์เฉพาะตัวหรือว่ามันพัวพันกับเรื่องสงคราม
ครับผม ผมคิดว่าประเด็นนี้เนี่ยนะฮะน่าสนใจมากนะครับ คือถ้าเราดูนะครับปฏิบัติการของ อิหร่านในครั้งนี้เนี่ยนะผมคิดว่ามันมีนัยยะสำคัญนะครับอยู่ หลายประการด้วยกันนะครับคืออย่างแรกเลยเนี่ยนะผมคิดว่ามันเป็นอย่างที่คุณกีตาร์เรียนไปเนี่ย นะครับ อิหร่านต้องการที่จะตอบโต้นะฮะกับ การโจมตีนะครับที่เกิดขึ้นใน อิหร่านนะครับรวมทั้งการโจมตี ทหาร IRGC ของอิหร่านในต่างแดนด้วยนะครับ สองก็คือเป็นการ ป้องปราม นะครับเป็นการป้องปราม ถึงอิสราเอลและสหรัฐอเมริกานะครับว่า อิหร่านเนี่ยมีศักยานุภาพนะครับขนาดไหนแล้วถ้าสมมติสหรัฐอเมริกากับ อิสราเอลเนี่ยนะครับ ยังเดินหน้าต่อเนี่ยนะฮะผมคิดว่า อิหร่านเองต้องการส่งสัญญาณว่า วันนี้อิหร่านก็เปิดหน้านะฮะแล้วก็ พร้อมที่จะ ตอบโต้เช่นกันนะครับอันนี้คือสัญญาณที่ผมคิดว่า เราต้อง มาวิเคราะห์กันนะฮะว่าหลังจากนี้เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะครับคือถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับคุณกีตาร์และท่านผู้ชมฮะ การที่อิหร่านเนี่ยเปิดปฏิบัติการในต่างแดนนะฮะ โดยตรงเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดขึ้นนะครับถ้าเราจำได้ย้อนกลับไปนะฮะตอนที่ นายพลกอเซมสุไลมานีเนี่ยถูกสหรัฐอเมริกาสังหารในอิรักถูกไหมครับตอนนั้นอิรักก็โจมตีอิหร่านก็โจมตีเข้าไปที่ ฐานทัพของ สหรัฐอเมริกาในอิรัก นะครับ เป็นการ ปฏิบัติการ นะครับ ตอบโต้อย่างเปิดเผย นะผมใช้คำว่าอย่างเปิดเผยเนื่องจากว่าคำนี้มีนัยสำคัญนะฮะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การตอบโต้ของอิหร่านเนี่ยจะเป็นลักษณะ ไม่เปิดเผย นะฮะ ในทางอ้อมหรือไปใช้ กลุ่มเครือข่ายนะที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอิหร่านเนี่ย โจมตีแทนปฏิบัติการแทนนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการตอบโต้อย่างเปิดเผยและก็หลายจุด พร้อมกันนะครับ แล้วก็โจมตีจากระยะไกลด้วย นะนี่มันเป็นสัญญาณที่ผมคิดว่าอิหร่านต้องการที่จะสื่อ นะครับคือ จากการที่อิหร่านถูกโจมตีนะครับก่อวินาศกรรม นะฮะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยแล้วก็มีคนเสียชีวิตจำนวนมากเนี่ย นะครับเราจะเห็นได้ว่า อิหร่านนะฮะรีบชี้นิ้วไปที่ สหรัฐอเมริกาแล้วก็อิสราเอลว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้ถูกไหมฮะจริงๆแล้วการชี้นิ้วไปแบบนั้นเนี่ย ถ้าเราจะมองนะครับมันก็เท่ากับ อิหร่านเนี่ย กดดันนะฮะตัวเอง ด้วยว่าเมื่อกล่าวหา สองประเทศนี้แล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องตอบโต้ตามมา ถูกไหมฮะ ตอนหลังเนี่ยกลุ่ม IS นะครับก็ออกมา ยอมรับนะครับว่าอยู่เบื้องหลังแต่เรายังเห็นอิหร่านไม่เปลี่ยนท่าที ก็คือนิ้วก็ยังชี้ค้างไปที่ อิสราเอลและสหรัฐอเมริกานะตรงนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า ใน ท่าทีของอิหร่านที่ผ่านมาเนี่ย นะครับเขามองว่านะครับอันนี้คือเขามองอย่างนี้นะฮะว่า กลุ่ม ISIS เนี่ย IS เนี่ยนะครับ ถูกสร้างแล้วก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือของสหรัฐอเมริกา นะครับ และอิสราเอลนะฮะก็คืออิสราเอลกับสหรัฐอเมริกาสนับสนุนกลุ่มนี้เนี่ยในการ แทรกแซงนะครับ ในหลายประเทศในตะวันออกกลางรวมทั้งมีเป้าหมายสำคัญก็คือ อิหร่าน นะครับคืออันเนี้ยคือสิ่งที่อิหร่านเขาเชื่อ นะครับมาโดยตลอดรวมทั้งประชาชน ชาวอิหร่านจำนวนมากเนี่ยก็เชื่อแบบนี้ นะครับดังนั้นเราจึงเห็นนะว่าทำไมอิหร่านถึงไม่เปลี่ยนท่าทีและ ตอบโต้ไปที่ไหนครับตอบโต้ไปที่อิรัก ซึ่ง อิหร่านนะฮะบอกว่าเป้าหมาย ก็เป็นฐานนะฮะสำนักงานของ มอสซาดหรือว่า สายลับของอิสราเอลที่อยู่ในอิรัก นะครับตรงเนี้ยก็จะไปตอบกับ คนในประเทศของตัวเองได้ว่าได้ โจมตีมอสซาดแล้วถูกไหมครับในขณะเดียวกันก็โจมตีเข้าไปในซีเรียซึ่งก็เป็นระยะไกลเหมือนกัน ถูกไหมครับ
ค่ะ
โจมตีเข้าไปในซีเรียบอกว่าโจมตีกลุ่มไอซิส เห็นไหมฮะ ในเวลาไล่เลี่ยกันเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า อิหร่านยังเชื่อว่าไอซิสกับมอสซาดอิสราเอลมีความสัมพันธ์กัน ใช่ไหมฮะ คราวนี้ ต่อมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า อิหร่านนะครับ โจมตีเข้าไปใน ปากีสถานด้วย ในแคว้นบาลูจิสถานนะซึ่งมีพรมแดนติดกับ อิหร่านเนี่ยแหละ นะฮะมันจึงทำให้ เกิด แนวโน้มนะของการที่ อิหร่านนะครับจะต้องมามีปัญหาหรือเผชิญหน้ากับปากีสถาน นะซึ่งกลายเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าทั่วโลกให้ความสนใจแล้วก็จับตามองเป็นอย่างมาก นะฮะ เพราะว่าอะไรฮะ คือ ใน ถ้าเราดูเอาผมไล่พื้นให้เห็นก่อน คือ การโจมตีของอิหร่านเนี่ยนะครับเข้าไปในปากีสถานหรือแม้แต่ในอิรัก ในซีเรียเนี่ย นะฮะแน่นอนนะครับว่ามันเป็นการ ละเมิดอธิปไตย นะของรัฐอื่น อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยแม้ว่าอิหร่านจะ อ้างถึง ภัยคุกคามนะฮะ ต่อความมั่นคงของตัวเอง แต่แน่นอนนะครับว่ามันเป็นการ ละเมิดอธิปไตย นะของชาติอื่น นะครับ ทีนี้ประเด็นก็คืออย่างนี้ฮะผมอยากจะชี้ชวนให้ เราเห็นใน ภาพกว้างแล้วก็ ที่มาของ อะไรฮะ เรียกว่าเป็นพฤติกรรมของการ โจมตีเข้าไปในรัฐอื่นโดยอ้างเรื่องของ เป้าหมาย การโจมตีกลุ่มก่อการร้ายเนี่ย มันเป็นมาอย่างไรอย่างย่นย่อนะฮะ
ค่ะ
คือเราจะเห็นว่า ก่อนที่ มันจะเกิดเหตุ 9/11 เนี่ยนะฮะโจมตีตึก World Trade เนี่ยนะครับการที่รัฐหนึ่งจะไปโจมตีอีกรัฐหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆถูกไหมฮะ แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับมันก็ตามมาด้วยสงครามต่อต้านการก่อการร้ายที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย เข้าไปโจมตีโค่นล้มรัฐบาล ตาลิบันยึดอัฟกานิสถานถูกไหมครับ ทีนี้หลังเหตุการณ์ 9/11 เนี่ย สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือว่า สภาคองเกรสเนี่ย นะครับได้ให้อำนาจพิเศษกับประธานาธิบดีในการที่จะไป ปฏิบัติการทางทหารนะฮะโจมตีที่ไหนก็ได้ นะครับที่ เป็น เป้าหมายกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐอเมริกา นึกออกใช่ไหมฮะ เป็นอำนาจพิเศษที่ได้มาหลังเหตุการณ์ 9/11 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอเมริกาขยายนะฮะปฏิบัติการโจมตีข้ามพรมแดนหรือพูดง่ายว่าละเมิดอธิปไตยของรัฐอื่นเนี่ยในหลายๆประเทศ ในปากีสถานนะฮะ ใน เยเมนนะครับโซมาเลียหรือที่ไหนๆอีกเต็มไปหมดเลย นะฮะ ตรงนี้เองเนี่ยตอนหลังเนี่ยนะครับ UN ก็เป็นห่วงว่าถ้าสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้เนี่ย ต่อไปในอนาคตซึ่งที่ผมพูดเนี่ยหมายถึง ย้อนกลับไปเป็นเกือบ10 ปีที่แล้วนะที่ UN มีการ ออกมาแสดงความห่วงกังวลเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็กลัวว่าเดี๋ยวประเทศอื่นเนี่ยจะทำตามบ้าง แล้วมันจะยุ่งไปใหญ่ นะฮะ ต่อมาเราเห็นอะไรครับคุณกีต้าฮะ เราเห็นการที่รัสเซียเนี่ยบุก ไครเมียนะครับ
ค่ะ
การที่รัสเซีย โจมตียูเครนนะฮะ เราเห็นตุรกีที่ส่งทหารนะฮะหรือว่าโจมตีข้ามเข้าไปใน ซีเรีย นะฮะ เราเห็นอินเดีย โจมตีเข้าไปในปากีสถานโดยบอกว่าไปโจมตีผู้ก่อการร้ายในปากีสถานแล้วปากีสถานก็ยิงเครื่องบินของอินเดียร่วงนะฮะปีก่อนถูกไหมครับ หลังจากนั้นเราก็เห็นอะไรครับ อิสราเอลยิงเข้าไปในซีเรียยิงเข้าไปในเลบานอนอย่างที่เห็น นะครับกลุ่มฮูซี่ ยิงทะเลแดง นะครับล่าสุดคืออิหร่านยิงเข้าไปใน3ประเทศนี้ แล้วก็ตามมาด้วยปากีสถานยิงเข้าไปในอิหร่าน แปลว่าโลก หลังเหตุการณ์ 9/11 มันไม่เหมือนเดิมแล้วไอ้บรรทัดฐานเดิมที่เคยมีเนี่ย มันรวนมันเสียหายไปหมดแล้ว นะฮะคราวนี้ กลับมาดูครับที่ปากีสถาน กลับมาดูที่ปากีสถานเนี่ย
ค่ะ
ปากีสถานนะฮะ เป็นประเทศที่มีนิวเคลียร์ นะครับอย่างที่หลายคนทราบ นะฮะ แต่ประเด็นก็คือว่าผมกำลังจะชี้ให้เห็นว่าปากีสถานเนี่ย เคยถูกโจมตี มา ใน 2-3 ลักษณะนะที่สำคัญ ลักษณะที่หนึ่งก็คือว่า อย่างที่ผมเรียนให้คุณผู้ฟังทราบเนี่ยอเมริกาเข้าไปในอัฟกานิสถานนะครับแล้วก็ใช้ ฐานในอัฟกานิสถานเนี่ย นะฮะยิงถล่มโจมตีเข้ามาในปากีสถานในพรมแดนปากีสถานนะตั้งแต่ประมาณปี 2003-2004 เรื่อยมา ใช้โดรนเนี่ยถล่มนะจนกระทั่งคนปากีสถานเนี่ยไม่พอใจแล้วก็ต่อต้านอเมริกาอย่างมากในตอนหลังนะครับ ทีนี้ ตอนที่อเมริกาโจมตีตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ประธานาธิบดีหรือผู้นำปากีสถานซึ่งมาจากการรัฐประหารตั้งแต่ปี 1999 ก็คือมูชาราฟเนี่ย ข่าวค่อนข้างที่จะแน่นชัดเจนนะว่า แกมีความตกลงหรือทำข้อตกลงลับๆกับสหรัฐอเมริกา ก็คือปล่อยให้อเมริกาเนี่ยมาปฏิบัติการโจมตีบริเวณชายแดน โดยอ้างว่ามาโจมตีอัลกออิดะห์ตาลิบันอะไรต่างๆนานาแกถึงไม่ประณามสหรัฐอเมริกาถึงไม่ฟ้องศาลโลกหรือไม่อะไรต่างๆนานา ใช่ไหมครับนั่นคือในยุคหนึ่ง พอมาตอนหลังเนี่ยในยุคที่เปลี่ยนนะครับผู้นำนะครับมาเป็นซาดารีมาเป็นนาวาชารีฟเนี่ย ก็ทำท่าเหมือนจะไม่พอใจที่อเมริกาโจมตีเข้ามาในปากีสถานนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรมากมาย การโจมตีก็ยังเกิดขึ้นถูกไหมฮะ จนกระทั่งมาถึงยุคของอิมรอนข่านนะครับ อิมรอนข่านบอกไม่เด็ดขาดไม่ยอมให้อเมริกาเข้ามาโจมตี ปรากฏว่าการโจมตีชะงักเลยฮะ อเมริกาไม่กล้าที่จะโจมตีเข้ามาในปากีสถานเลย นะนั่นหมายความว่าไงฮะนั่นหมายความว่า ปากีสถานเป็นประเทศหนึ่งถ้าสมมติว่าไม่ ยอมให้ ใครเข้ามาโจมตีไม่ยินยอมเนี่ยนะฮะก็จะไม่มีใครกล้าโจมตีเหมือนกัน ถูกไหมครับ
เพราะอะไรคะอาจารย์เพราะแสนยานุภาพทางอาวุธหรือว่า
ไม่ใช่ง่ายๆ
สิ่งที่เป็นกองกำลังความมั่นคงของเขา
อันนั้น เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่าตลอด ช่วงเวลาของ ยุคสงครามเย็นและหลังสงครามเย็นเนี่ย อาวุธที่ปากีสถานมีคืออาวุธที่ได้มาจากสหรัฐอเมริกาแทบทั้งนั้นเลย นะครับนี่คือเทคโนโลยีที่ ปากีสถานมีแล้วก็น่ากลัวมาก ถูกไหมครับคราวนี้ผมชี้ให้เห็นภาพอย่างนี้ก่อนนะ ตอนหลังเนี่ยอินเดียโจมตีเข้าไปในปากีสถานส่งเครื่องบินรบเข้าไปโจมตี ฐานที่มั่นนะฮะค่ายผู้กลุ่มติดอาวุธผู้ก่อการร้ายที่อินเดียกล่าวหาเนี่ย ปากีสถานก็ยิงเครื่องบินของอินเดียร่วงเลย นะครับยิงเครื่องบินของอินเดียร่วงเลยนะฮะ ทันทีเลยนะครับจนเกือบที่จะมีปัญหาหนักกัน ใช่ไหมฮะอันนี้แสดงให้เห็นว่าตอบโต้ทันทีเลยถ้าเจตนาของการโจมตีลุกล้ำเข้ามาเนี่ยมันชัดเจนถูกไหมฮะ คราวนี้ อีกระลอกหนึ่งครั้งนี้ก็น่าสนใจว่า มันมีขีปนาวุธจากอินเดียเนี่ยนะถูกยิงเข้าไปในปากีสถาน นะครับเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าปากีสถานเนี่ยไม่ได้ยิงโต้กลับมา ในทันที แต่ปากีสถานเนี่ย ใช้ฮอตไลน์นะติดต่อประสานกลับมาที่อินเดียบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น อินเดียก็แจ้งกลับไปว่า มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคไม่ได้เจตนายิงเข้าไปแล้วก็ขอโทษด้วย
ค่ะ
นะฮะนั่นหมายความว่าอินเดียที่เป็นประเทศใหญ่อยู่ติดกับปากีสถานเนี่ย นะครับ ก็ยังคงไม่กล้าที่จะ ผีผามนะฮะในการโจมตีปากีสถาน ถูกไหมฮะ แต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ย ประเด็นก็คือว่าเอ๊ะ ทำไมอิหร่านถึงโจมตีเข้าไปในปากีสถานอันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ คือก่อนที่คือต้องเข้าใจก่อนนะว่าความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับปากีสถานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยถูกไหมครับ แล้วก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยก็มีการเยือนกันในระดับ ผู้นำระดับสูงนะของทั้งสองประเทศ นะบางกระแสข่าวบอกว่า มีการซ้อมรบระหว่างกันด้วยอะไรต่างๆนานา นะไม่ได้มีทีท่าว่าจะมีปัญหากันเลย แต่จู่ๆเนี่ย ความน่าแปลกประหลาดใจก็คือว่า อิหร่านนะฮะยิงเข้ามาในปากีสถานในบาโลจิสถาน พุ่งเป้าไปที่กลุ่มไดอิชอัดดิลนะฮะ ก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มที่อิหร่านมองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่ไปอยู่ในอิหร่านเนี่ยแหละที่ไปอยู่ในปากีสถานไปอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
ค่ะ แสดงว่า กลุ่มนี้เป็นศัตรูกับอิหร่านอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับทีนี้ กลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นมุสลิมสายซุนนี ถูกไหมฮะ แล้วก็อิหร่านเชื่อว่า เชื่อมโยงกับ การก่อเหตุหลายๆครั้งในอิหร่าน นะฮะแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับกลุ่ม ไอซิสด้วย นะครับ ทีนี้ด้วยความแตกต่างทางด้านนิกายเนี่ย นะฮะจริงๆมันก็ไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่แต่เราจะเห็นว่าการนำเสนอนะฮะของสื่อทางโลกตะวันตกเนี่ยก็จะบอกว่า อิหร่านเนี่ยโจมตีกลุ่มติดอาวุธแล้วก็ย้ำคำว่าซุนนี เข้าไปด้วยนะเพื่อที่จะ ชี้ให้เห็นว่าเฮ้ยนี่มันเป็นปัญหาระหว่าง ชีอะห์กับซุนนีละ นะจะขยายตัวไปซึ่งถ้าพูดถึงปัญหาชีอะห์ซุนนีเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็จะไปกระพือ ความขัดแย้งนะฮะในโลกมุสลิมนะครับสำหรับบางกลุ่ม ที่ ให้ความอะไรฮะ สำคัญหรือว่าเอาเรื่องนี้เป็นจริงเป็นจังเนี่ย นะครับมันก็จะไอ้นี่ นะพูดง่ายๆก็คือว่า จะ ตอกย้ำความขัดแย้งตรงนี้แล้วกลายเป็นความขัดแย้ง ระหว่างอิหร่านกับ โลกซุนนี อิหร่านกับปากีสถานอะไรต่างๆนานาโดยที่ มันจะนำไปสู่การลดทอนความสำคัญของประเด็นปัญหาปาเลสไตน์ นี่มิติหนึ่งที่
คือบิดไปเป็นเรื่องของความขัดแย้งทาง
ใช่ฮะ
นิกายหรือทางศาสนานะคะแต่ว่าจริงๆงั้นรากของความขัดแย้งหรือปัญหามันคืออะไรคะอาจารย์คือก่อนหน้านี้มีการนำเสนอบางสื่อด้วยซ้ำไปว่าอิหร่านเนี่ยเชื่อว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มของจาอิชอัลอัดเนี่ยคือซาอุกับสหรัฐนะคะอันนี้แท้จริงแค่ไหนคะอาจารย์
คือ อันนี้ในมุมของอิหร่านเนี่ยเขาเชื่อนะฮะว่า พูดง่ายๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้คืนดีกันเนี่ยเขาเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาอิสราเอล ซาอุนะฮะคือทีมเดียวกัน แล้วก็ funding นะฮะกลุ่ม ที่มีแนวคิดสุดโต่งไอซิสอะไรเนี่ยเหมือนกันนะซึ่งอันเนี้ยจะจริงเท็จอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือสิ่งที่ทางอิหร่านเขาค่อนข้างเชื่อมาทางนี้รวมทั้งคนอิหร่านด้วย ถูกไหมฮะ ประเด็นก็คือ เป้าหมายที่อิหร่านโจมตีเข้าไปใน ปากีสถานเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าแคว้นบาลูจิสถานนะครับแล้วในแคว้นนี้เนี่ยมันก็มี กลุ่มติดอาวุธนะฮะ ที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนแบ่งแยกแคว้นบาลูจิสถานเนี่ยออกจากปากีสถานอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เท่ากับว่าในพื้นที่ตรงนี้มันมีกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาลปากีสถานกองทัพปากีสถานเดิมอยู่แล้ว นะฮะ มันก็เลยจึงเป็นพื้นที่หนึ่งที่กลุ่มต่อต้านอิหร่านนะฮะ ที่เป็นซุนนีเนี่ยนะครับเข้าไปในบาโลจิสถานไปตั้งฐานตั้งแคมป์อะไรอยู่ข้างในนั้นนะฮะนี่พออิหร่านโจมตีเข้ามาเนี่ย นะครับอิหร่านก็บอกว่า ไม่ได้โจมตี ปากีสถานไม่ได้โจมตีคนปากีสถานแต่โจมตีกลุ่มก่อการร้ายของอิหร่านที่ไปใช้พื้นที่ปากีสถาน นะในการตั้งฐาน แล้วที่ผ่านมาอิหร่านก็บอกว่าอิหร่านก็พยายามที่จะประสานกับปากีเพื่อ ให้จัดการให้กวาดล้างให้สกัดกั้นกลุ่มพวกนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอิหร่านก็คือเข้าไปโจมตีกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์กับตัวเอง แล้วอยู่ใน ปากีสถานอยู่ในพื้นที่ที่มีกลุ่มที่ไม่ถูกกับปากีสถานอยู่แล้ว ถูกไหมครับ คุณกีตาร์จำตอนที่อิสราเอลโจมตีเข้าไปในเลบานอนได้ไหม
ค่ะ
นะฮะอิสราเอลก็บอกว่าไม่ได้โจมตีเลบานอนแต่เป็นการโจมตีกลุ่มฮามาส ในลักษณะเดียวกัน นะครับ
อืม
นี่สิ่งที่ตามมาก็คือ ปากีสถานก็ ประณามนะครับแล้วก็มีการตอบโต้ทางการทูตโดยการ เรียกทูตของตัวเองกลับ ในขณะที่ทูตของอิหร่านประจำปากีสถานเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเขาอยู่ที่ รู้สึกว่าอยู่ที่เตหะราน ก็คือไม่ต้องกลับมายังไม่ต้อง
แล้วก็ไม่ได้กลับ
แล้วก็ไม่ได้กลับ นะครับอันนี้คือการตอบโต้กันทางการ ทูตนะครับจนกระทั่ง ปากีสถานเนี่ยนะครับก็ โจมตีเข้าไปในอิหร่าน เอาคืนแต่ว่าเป็นการโจมตีกลุ่มที่เป็น กลุ่มติดอาวุธเช่นกันที่ปากีสถานมองว่าเป็นกลุ่มติดอาวุธ ที่ ต่อต้านปากีสถานแล้วไปเคลื่อนไหวอยู่ในอิหร่าน นะก็เท่ากับว่าอิหร่านเนี่ยก็ไปโจมตีศัตรูของตัวเองใน
ค่ะ
พื้นที่ปากีสถานปากีสถานก็ไปโจมตีศัตรูของตัวเองในพื้นที่ อิหร่านเป็นการเอาคืน
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่ประเด็นก็คือว่ามันมีคนเสียชีวิตด้วยมีเด็ก อะไรฮะ
ผู้หญิงด้วยค่ะ
ในปากีสถาน เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้ คนปากีสถานนะอาจจะไม่พอใจ แล้วก็ปลุกกระแส
ค่ะ
ชาตินิยม ถูกไหมฮะ
ปากีสถานบอกว่ามีเด็กผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต2รายนะคะแล้วก็มีเด็กผู้หญิง3คนได้รับบาดเจ็บก็ย้ำอย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นการละเมิดอธิปไตย
ใช่ครับใช่ฮะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องจับตาดูว่าทั้งสองประเทศนี้เนี่ยจะยังไงต่อไป จะมีการตอบโต้กันเพิ่มขึ้นมากไหม นะครับแต่ถ้าเรามองให้ดีเนี่ยเรามองให้ดีมันก็จะมีไอ้ คล้ายๆกับ ทฤษฎีนะที่อาจจะมองว่าเฮ้ย สองประเทศนี้ รู้กันหรือเปล่า เป็นไปได้ไหมนะฮะก็อาจจะมีคนเชื่อแบบนั้นนะเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ มันดีต่อกันมาตลอดเนี่ยมันไม่น่าที่จะทำกันแบบนี้ ถ้าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันก่อน ถูกไหมฮะแล้ว มันก็มีการ พูดคุยกันนะฮะพบเจอกันในระดับ ผู้นำด้วยในช่วงที่มีประเด็นนี้ขึ้นมา ถูกไหมครับ ในขณะที่ ไอ้เป้าหมายของการโจมตีเนี่ย นะก็เป็นการโจมตี ศัตรูใครศัตรูมัน แต่ว่าโจมตีเข้าไปใน ดินแดนของ อีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ ถามว่าอิหร่านได้อะไรนะฮะก็คือได้แสดง แสยานุภาพของตัวเองพอสมควร นะว่ามีความสามารถในการ โจมตี เข้าไปนะครับ ผมคิดว่า แต่ว่า สิ่งที่ ทั้งสองประเทศเนี่ยนะฮะ อาจจะต้อง กังวลเนี่ยก็คือว่าการที่อิหร่านโจมตีเข้าไปในปากีสถานในลักษณะนี้เนี่ย นะครับด้านหนึ่ง มันทำให้เห็นว่าเฮ้ย ปากีสถานไม่สามารถที่จะสกัดกั้น การโจมตีของอิหร่านได้ มันเท่ากับเปิดจุดอ่อนของประเทศทางด้านความมั่นคง ให้กับ คนข้างนอกเห็นให้กับศัตรูเห็นให้กับอินเดียเห็นอะไรอย่างเงี้ย นะในทำนองเดียวกันการที่ปากีสถานยิงเข้าไปในอิหร่านได้เนี่ย นะครับมันก็แสดงถึงความ อะไรฮะ ความหลุดรั่วนะฮะของระบบป้องกันของอิหร่านนะซึ่งศัตรูของอิหร่านก็ต้องประเมินแล้วว่า มันมีช่องว่างตรงนี้อยู่นะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่ผมคิดว่า ทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับ ต้อง คิดหนักเหมือนกันนะครับ